อ๋อนั่นแหละรูเนี่ยแหละเจาะได้ตรงๆ
โอเคแม่
เออนั่นแหละ อ๋ออ๋อมองเห็นละ
โอ้ยแม่เพิ่งหันแม่เพิ่งหันเดี๋ยวหนูจ่อให้พ่อ
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
ไหนไหนแม่ไหนไหน
เออแต่อย่างนี้มันก็เห็นชัดแล้วนะ
พี่ชิว รหัสเกมหนูวะว่ามา
รอแป๊บรอแป๊บ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย เจ๊เอาอะไรมาใส่เนี่ย
เฮ้ยใบบอลเท่ปะ
เออเท่ดีเจ๊
แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อขอรหัสเกมจากพี่ชิวอยู่อ่ะ
ต้าเตรียมจดนะ
อืม อ่ะพี่ชิวว่ามา
จดจดจด
จดใส่อะไรอ่ะ เจ๊ มีกระดาษป่ะ
กระดาษไม่มีมีแต่ตังค์อะ
เออนั่นแหละเจ๊ฝากจดอะไรดิ
เอาว่ามาว่ามา
R B L ศูนย์ แปด D สาม N V สี่ F ห้า J W สอง R จดยัง
จดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพี่ชิว
งั้นเดี๋ยวพี่ลบรหัสทิ้งเลยนะ
อืม เฮ้ย แม่มาเจ๊หนูลบก่อนนะเดี๋ยวแม่รู้หนูแอบเติมเกม
อ๋อแอบแม่เติมเกมว่าแล้วทำไมโลกโลก
น้องเข็ง สบู่แม่อะ
อ๋อนี่
เอออันเนี้ยแหละหอมสุดแล้ว อ้าว นิ่ง ยังนิ่งอีก
ทำไมหรอ
ตังทอนแม่
อุ้ย ลืมโอ้ยนึกว่าแม่จะลืมกะจะเนียนสักหน่อย
ไปแล้ว อันเนี้ยแหละหอมดี
แม่ ยังจะทวงตังทอนอีกแม่นะแม่
เจ๊ แม่ไปแล้วใช่ปะ
ไปแล้ว
เจ๊รหัสมา
ฮะรหัส เฮ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เจ๊จดไว้ในแบงค์ แล้วแบงค์ก็ไปอยู่ที่แม่แล้ว เจ๊ขอโทษ
ฮ่า ชิปไก่แล้วเจ๊รู้ไหมเมื่อกี้ที่เติมไปอ่ะห้าร้อย
เอาโทรไปถามพี่ชิวใหม่ดิ
ถามว่าอะไรก็เมื่อกี้พี่ชิวบอกว่าลบไปแล้วพี่ชิวกลัวแม่ไม่เห็นแล้วเกมอ่ะ
อ้าว ชิปแล้วอย่างนั้นก็
ไปเร็วไปเอารหัสคืนมา
เออซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มดีแฮะหรือว่าเราจะไปซื้ออีกดี แต่ไม่ต้องหรอกใช้แค่นี้ก่อน หมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่ดีกว่า
เจ๊ใช่ที่แม่ใส่กระเป๋าไว้ปะ
ใช่
เจ๊ไปเอามาเร็ว
อ้าว
โอ้
น้ำขิง ทำอะไรอ่ะ
หล่อลื่นนะแม่
จะหันมาทำไมเนี่ยแม่
ฮะ หล่อลื่นอะไรน้ำขิง
เอาก็ที่เขาเล่นกันไง
ฮะ ลองเล่นอะไรกัน เออ
เอาแล้วแม่ไม่ไปไหนหรอ
ไปไหน ไม่ไปแม่ว่าจะดูซีรีส์ซะหน่อย
ชิหายแหละ นิดเดียวเองชิต้าจะได้อยู่แล้วแม่หันมาพอดีเลย
แล้วเอาไงต่อดีอ่ะ
นั่นดิดูซีรีส์ซะด้วยน่าจะอีกนาน
อืม งั้นเดี๋ยวรอแม่เผยก่อนค่อยมาเอา เจ๊ นี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะมืดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวแม่ก็ไปทำนู่นทำนี่เองแหละเอ้าน้องมาแล้วน่ะ
อุ้ย นี่เจ๊ไปเอาหน้าไก่งั้นมาจากไหนกันเนี่ย
อ๋อหน้ากากใบบอลน่ะเหรอข้างทางเยอะแยะ
อ๋อ
ไม่ยืนทำอะไรกันเนี่ยเจ๊กับเฮีย
รอเวลาขโมยตังค์แม่ดิ
ฮะขโมยตังค์แม่อืม
ไม่ได้ขโมยแบบนั้นแต่เจ๊ดิจดรหัสเติมเกมไว้ในแบงก์แล้วดันให้แม่ไปอะดิ
อ๋อเข้าใจแล้ว เจ๊แอบเติมเกมเหรอ
ไม่ใช่เจ๊ของชิต้าตอนนี้อ่ะแม่ดูซีรีส์อยู่เจ๊กับชิต้าก็เลยยืนรอจังหวะแม่เผลออ่ะ
อืม
ไม่จะรอให้แม่เผลอทำไมอ่ะ
ก็แม่สิดันนั่งอยู่หน้ากระเป๋าตังค์นั่นน่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นยากเลย ก็ไปเบี่ยงเบนความสนใจแม่ดิ
เออ แล้วทำไมพวกเราไม่เบี่ยงเบนความสนใจแม่
เออ นั่นดิ
แล้วจะเบี่ยงเบนความสนใจแม่ยังไงอะ
ก็ไปเอาหน้ากากนี้ไปให้แม่ดิ แล้วก็ปิดหน้าไว้ แค่นี้ก็ได้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
แล้วจะรออะไรอ่ะ ไปดิ
นี่เราอัจฉริยะเหรอเนี่ย
นี่ไง เอามาตัดตรงนี้
เจนี่ไปตัดเลย
เหมือนโจรมาขโมยของเลย
ขโมยอะไร นี่มันของธรรมชาติ เฮ้ย ได้แล้ว ไปเร็ว ของชีต้าเสร็จยัง
ของเราเสร็จแล้ว
ของเจ๊ก็เสร็จแล้ว
โอ้ย จะว่าไปมันก็เท่อยู่นะ
อืม
เออ แล้วของแม่อะ
นี่
เฮ้ยแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูใหม่ ดูอย่างอื่นมั่ง
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้วก็ไปเลย
โอ้โห ใบตองก็มาแฮะ สรรหาเล่นกันจริงๆเลย
พวกเราก็มีใบใหม่นะแม่
เฮ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย ไปเอาใบอะไรมาเล่นกันอีกเนี่ย
ใบบอนอ่ะแม่อยู่หลังบ้าน
ใช่ เอามาเผื่อแม่ด้วยนะ
แม่ชอบไม่ใช่เหรอ เห็นเมื่อวานถ่ายรูปใหญ่เลย
ใคร ใครถ่าย ทุกคน คลิปที่แล้วอะแม่แพนถ่ายด้วยเหรอ ไม่ได้ถ่าย หรือว่าถ้าใครยังไม่ดูอะกลับไปดูนะคะ
แหม
แหม
ไม่ได้ถ่าย เมื่อวานอะเซลฟี่เลย แชะแชะแชะ
ใช่
ก็นิดนึงอะถ่ายนิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ หนูเห็นแม่ลั่นชัตเตอร์เป็นร้อยเลย
เวอร์ เวอร์ไปแล้วซีซ่า
ปะตามแผน
ไปดิ
แม่ หนูมีมาให้แม่ลองอันนึงอะแม่ไม่อยากถ่ายรูปหน่อยโห
อืม
เอามาให้แม่ด้วยเหรอ
ใช่ พวกเราอ่ะ เอามาให้แม่ด้วย จะได้เป็นแก๊งไง
ใช่
เหรอ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
นี่แม่หันมาทางนี้แม่
ไหน
นี่เดี๋ยวหนูเจาะช่วยเจาะรู
ไหนไหนเออเนี่ยมันต้องเจาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตาแม่อยู่ไหน
นี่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  เฮ้ยน้ำขิงมันไม่ตรงตาแม่นะ
โอ้ยแม่ขอโทษขอโทษเอาแม่ทำไมทำไม
เออเออ เนี่ยเนี่ยให้มันตรงตรงนี้หน่อยดิ
โอเคแม่
เออนั่นแหละ รูเนี่ยแหละเจาะได้ตรงตรง
โอเคแม่
เออนั่นแหละ อ๋ออ๋อมองเห็นละ
โอ้ยแม่เพิ่งหันแม่เพิ่งหันเดี๋ยวเจาะลง
อ๋อ โอเคโอเค
ไหนไหนแม่ไหนไหน
เอออย่างนี้มันก็เห็นชัดแล้วนะ
จะเสร็จแล้วแม่จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเหรอ
นี่เสร็จแล้วแม่เป็นไงมองเห็นไหม
เออเออมองเห็นโอเคเลย
โอ้โหแม่ยังแจ่มมาก
จริงแม่แต่ตาเบี้ยวไปหน่อยนะ
แม่ก็วางนั่นแหละน้ำขิงอะเจาะไม่ดีอะ
ก็แม่ไม่อยู่เฉยอ่ะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ก็เท่แล้ว
หรองั้นเดี๋ยวแม่ขอทำคอนเทนต์ก่อนนะ
เชิญเลยแม่
แม่อันนี้จมูกโด่งด้วยฮะ
ได้แล้ว นี่ถ้าไม่ได้แผนน้องนะแย่แน่เลยไปกับเรา ทุกคนครับอย่าบอกแม่ผมนะครับว่าผมแอบเติมเกมอะ แล้วเจอครับทุกคนไปเร็ว